คำเตือน รถข้างหน้า
ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีกล้องติดรถยนต์นะครับ ยี่ห้อ 70mai A510 มาแนะนำนะ ตัวที่แถมมากับรถมันเป็นของ Toyota นะครับนี่ตัวนี้จะไม่มี GPS นะครับ และก็เวลาโอนย้ายไฟล์ยากนะครับ มันโอนผ่าน Wi-Fi ไม่ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะถอดออก แล้วความชัดของกล้องก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สู้ตัวใหม่ไม่ได้ ผมก็เลยมองหากล้องนะครับ ติดรถสักตัว ที่แบบทุกวันนี้มันใช้ 4G ได้นะครับ เวลารถจอดอยู่ไหนก็จะเปิดดูรถได้ โอเค ก็แบรนด์ 70mai นะครับ ตัวนี้ผมเคยใช้กับรถ Honda City นะสำหรับแบรนด์ 70mai นะครับ แบรนด์นี้ไว้ใจได้นะครับ ตัวนี้ 70mai Lite นะครับ น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นของเขานะครับตัวนี้ซื้อมา 3 ปีแล้วนะ ตัวนี้อยู่กับรถHonda City ที่บ้านนี่แหละ
Starts recording.
ยังใช้งานได้ปกตินะครับ 3 ปี 3 ปีกว่าแล้ว ครับผมสำหรับกล้องติดรถยนต์ 70mai รุ่น A510 ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดเต็มรูปแบบนะครับ จากรุ่น A500s นะครับ ที่ขายดีอันดับหนึ่ง ด้วยการบันทึกภาพนะครับ ที่คมชัดสมจริง และก็รองรับ 4G นะครับ ปลอดภัย ช่วยแจ้งเตือนตอนถูกชนนะครับ ขณะจอดครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ มีความคมชัดอยู่ที่ 2.7K นะครับ 2592 คูณ 1944p นะครับ รองรับ HDR นะครับ ตัวนี้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย แล้วให้คุณภาพนะครับที่โดดเด่นของภาพด้วยเซ็นเซอร์นะครับ Sony Starvis 2 IMX 675 นะครับ อัตรา frame rate สูงถึง 60 frame rate นะครับ ภาพคมชัดนะ สมจริงไม่เบลอไม่ย้อนแสงนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้มาพร้อมเทคโนโลยีนะครับ 70mai Night of Vision นะครับ รูรับแสง 1.8 นะครับ คมชัดนะครับ แม้แสงน้อยในเวลากลางคืนนะ และมีมุมกล้องนะครับ 140 องศา สามารถปรับองศาของกล้องได้ตามต้องการนะครับ มีระบบแจ้งเตือนผู้ขับขี่นะครับ ADAS และก็เชื่อมต่อแอปนะครับ 70mai ดูคลิปโหลดคลิป และก็ตั้งค่านะครับ ผ่านแอปได้เลย 4G นะครับ ถ้าจะใช้ได้ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ Hardware Kit UP04 แยกนะครับ ครับผมสำหรับระบบการเดินทางอัจฉริยะนะครับ ADAS เดี๋ยวผมลองเปิดไปทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขึ้นยังไง
การออกนอกเลน
<laughs> ดูนะครับว่าเข้าใกล้รถแล้วมันจะขึ้นไหม
คำเตือน รถข้างหน้า
เข้าใกล้รถแล้วก็แจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบอีกอย่างนะครับ คือกล้องหลังเขา สามารถ หมุนนะครับ นี่ เป็นมาเป็นกล้องในรถนะครับ นี่ อันนี้นี่คือชอบนะครับ เพราะเวลาถ่ายคลิปผมชอบเอาคลิปไปลงมันจะได้เห็นคนนั่งนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นความมืดของฟิล์มนะครับ นี่ข้างหลังนี่มองแทบไม่เห็นกล้องเลย มืดๆนะครับ ฟิล์ม 80 นะครับ ข้างหลัง เป็นประหลอดด้วย <laughs> แล้วอีกตัวที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเลขไมล์นะครับ ที่เป็นเลขกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อยู่ตรงใต้คลิปนะครับ ตรงกลางคลิปเลย ตัวนี้นะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะสามารถยืนยันให้เราได้ว่าเราขับเร็วหรือขับช้านะครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งนะครับ แล้วในกล้องมันเหมือนเร็วนะครับ แต่รถมันวิ่งไม่ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ไปเปิดคลิปให้ตำรวจดูนะ แต่เขาก็ยังยืนยันว่าขับเร็วอยู่ดี อันนี้ก็ถ้ามีเลขตัวนี้ แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณขับถูก อันนี้ก็ จะสามารถยืนยันให้ได้นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันตรงกับไมล์เข็มไมล์รถนะครับ ครับสำหรับราคาชุดนี้นะครับ ก็จะมีกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ จะอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ราคา ครับผมสำหรับอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ตัวที่ผมจะซื้อเพิ่มนะ ก็จะเป็นตัว 70mai 4G Hardware Kit นะครับ รุ่น UP04 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราติดนะ จะสามารถดูกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ได้จากทุกที่นะครับ ไม่ว่ารถจะจอดอยู่ที่ไหน แล้วเวลาเราจอดรถนะครับ ถ้าสมมติมีคนมาชนนะครับ หรือรถโดนชนนะ เมื่อเราจอดอยู่ กล้องก็จะแจ้งเตือนนะครับ มายังโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยนะ แล้วก็ยังสามารถดาวน์โหลดคลิปนะครับ จากตัวกล้องได้ ตลอด และอีกทั้งยังสามารถดูตำแหน่งนะครับ รถยนต์ได้ตลอดเวลาไม่ว่ารถคุณจะจอดอยู่ที่ไหน ตัวนี้ถ้าซื้อมาติดเพิ่มนี่ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้หลากหลาย อันนี้เดี๋ยวมาตั้งค่านะครับ การตั้งค่าจะตั้งได้ทั้งอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็อยู่ในโทรศัพท์นะ อันนี้ก็จะมีการตั้งค่าวิดีโอนะครับ พื้นที่จัดเก็บความละเอียด ระยะเวลาการบันทึกนะครับ การไล่ฝ้า โลโก้ ความเร็วนะครับ อันนี้ความเร็วผมจะเปิดไว้นะ ลองติจูดและติจูด อันนี้ผมจะปิดไว้นะครับ อัตรา refresh ภาพแคมแบบขยาย การหมุน อันนี้เป็นการหมุนกล้องหลังนะครับ ถ้าติดแล้วภาพไม่กลับหัวก็ไม่ต้องเปิดนะครับตัวนี้ ก็จะตั้งค่าได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันบันทึกวิดีโอตอนจอดตัวนี้ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับนี่ ถ้าไม่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมก็จะใช้งานไม่ได้นะ การเดินทางอัจฉริยะวิดีโอฉุกเฉิน อันนี้ผมก็เปิดไว้นะครับนี่ เวลารถกระแทกนะครับ ตัว ADAS นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ตัวนี้ ใครจะเปิดใช้งานก็เปิดใช้ได้นะครับ ตั้งค่าเสียงนะครับ ตั้งค่าเสียงได้ทั้งหมดนะ เสียงกดปุ่ม การบันทึกเสียง ระดับเสียงของลำโพงก็จะประมาณนี้ ส่วนที่ใช้บ่อยนะครับ ก็จะเป็นระบบนะ Hotspot นี่ครับ ก็กดเปิด Wi-Fi นะครับนี่ แล้วก็โหมด Screen Saver ตัวนี้จะเป็นตั้งค่าหน้ากล้องนะครับ ตัวนี้ผมลองเล่นไปหมดแล้ว ก็ผมเลือกเอาปิดหน้าจอนะครับ ถ้าเป็น Screen Saver นี่มันจะเป็นนาฬิกานะครับ ตัวนี้ เปิดตลอดเวลาจอก็จะเปิดตลอดเวลานะ อันนี้ผมเลือกปิดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ ปิดอัตโนมัติขณะจอดรถ พวกนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ส่วนเวลาก็ตอนผมได้มามันก็ตั้งมาให้ตรงแล้วนะครับ ภาษาของระบบอันนี้มีหลายภาษามากเลยนะครับ ก็ไปเลือกเอา รูปแบบวันที่หน่วยวัดความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อ H ผมเลือกใช้กิโลเมตรต่อ H เนี่ยครับ สถานะตำแหน่งดาวเทียม พวกนี้ผมไม่ได้ไปตั้งค่า แล้วก็รีเซ็ตอุปกรณ์นะครับ ดาวน์โหลดแอป ถ้าใครหาแอปไม่เจอนะครับ ก็เอาโทรศัพท์มาสแกนตัวนี้เลยนี่ส่วนการเชื่อมต่อแอปนะครับ เชื่อมต่อแอปก็เข้าแอป 70mai นี่ครับ ต่อง่ายนะครับนี่ เวลาจะเอาภาพนะครับ ก็กดเข้าไปอัลบั้มนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็จะตั้งค่าได้เหมือนกับที่ผมไปกดไปในกล้องนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่ากันได้นะครับสำหรับการโหลดภาพนะครับ โหลดไฟล์ก็เข้ามาตรงอัลบั้ม อันนี้ผมใช้บ่อยสุดแล้วนี่ โหลดวิดีโอมาหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่ติดมา อันนี้จะเป็นวิดีโอทั้งหมดเข้าไปโหลดภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เร็วนะครับ ถือว่าแอปเชื่อมต่อได้ดีเลย เนี่ยตั้งแต่ใช้มา แล้วกล้องก็ชัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้วิดีโอดูได้นะครับ ขนาดยังไม่ดาวน์โหลดก็ยังดูได้เลย เนี่ยก็โอเคนะครับ ถือว่าเชื่อมต่อกับกล้องได้โอเคเลย Wi-Fi เร็วนะครับนี่ สำหรับตัวกล้องนะครับที่ใช้งานมา ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละนี่ ถือว่าดีนะครับ โอเคกว่าของเดิมเยอะเลย ไม่ผิดหวังนะครับที่เลือกแบรนด์นี้ ครับผมสำหรับความคมชัดนะครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะ ก็ เห็นป้ายได้ทุกป้ายนะครับ ทั้งป้ายทะเบียนป้ายข้างทางนะครับ อันนี้ถือว่า ชัดนะครับ ชัดดีเลยแหละกับตัวที่เคยใช้มา ภาพก็เนียนๆลื่นๆนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นภาพจากกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็เห็นทะเบียนชัดเจนนะครับ เวลาเอาไฟล์ออกมาแล้วก็กดซูมดูทะเบียน นี้ก็ถือว่า ดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละ อันนี้เป็นภาพ กลางคืนนะครับ กลางคืนนี่ ถ้าเวลาหยุดดูคลิปก็เห็นนะครับ เห็นป้ายข้างทาง แล้วส่วนป้ายทะเบียนรถนะครับ ถ้าเข้าใกล้ ก็มองเห็นนะครับ ก็มองเห็นจากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ก็อันนี้ก็จากกล้องหลังนะครับ นี่ก็เห็นป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียนชัดเจนเลย ใช้ได้นะครับ แม้ในที่แสงน้อยก็ยัง เห็นนะ ตัวนี้ อันนี้ผมทดลองใช้มา เกือบเดือนแล้วแหละ ค่อยได้มาทำคลิปนะครับนี่ตัวนี้ ส่วนอันนี้คือไม่มีไฟทางเลย แล้ว ดูคลิปจากกล้องครับ โอ้โห โหดร้ายมากเลย สว่างมาก ในคลิปคือชัดมากเลยนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครสนใจช่องทางการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อ 70mai A510 นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ได้ที่ 70mai Official Store นะครับ หรือช่องทางออนไลน์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับ แล้วยังสามารถไปเลือกซื้อนะครับ ไปติดตั้งได้ที่สาขานะครับ สาขารามอินทรานะครับ กม.ที่ 14 ก็ประมาณนี้